บางครั้งหัวใจละเหี่ยว เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพอก่อนไอ้เป็ดมึงไม่ต้องเล่นละมึงอะ เล่นสตรีนงี้โชว์เด็กใช่ไหม ไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะผัวเข้ามา
ไอสัตว์
มึงอะไรกันนักหนา
จีบ จีบตั้งแต่หัวค่ำมาผัวเข้ามาแตกคือเลยสัตว์
ไอ้สันนี่ดิ
เออไอสัตว์ดีกว่า
เล่นกีตาร์หน่อย
เออ
แทนไอ้เป็ดไปเลย
แค่นั้นเอง
โชว์อีโบไปเลย กูรู้อยู่ฝั่งนู้น เบสเบสไอ้ตึงมึงเลิกเลยมึงอ่ะ
นี่นี่
มึงมึงเลิกเลยถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยมึงไปไอ้น้องของเตย
นี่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 
ตูนมาเล่นเบส
เอออย่างนี้ดีกว่า แค่นั้นเอง เพลงง่ายๆเล่นกันไม่ได้
อะไรนะ
อยากเว้ย
อ๋อมันบอกว่าอยากเว้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปอยู่เข่งบิ๊กโจ๊กมึงไอ้ตูน เอ้าร้อง
ร้องมาเปลี่ยนดนตรี
เรือกระดาษ เรือรากระดาษลื่นสาดในทางมายา
เฮ้ยมึงอะไรเป็ด มึงอะไรวะ
เล่นดีๆร้องไม่ได้เล่นดีเฮียที่ร้องได้เนี่ย
มึงก็จะโชว์ดิ
จีบแล้วกูไม่ไม่กูตั้งหลักเลย
น้อง ไม่ต้องโชว์น้องกีตาร์แล้วสุดยอดอยู่แล้วมึงไปเล่นกีตาร์ไปเหมือนเดิมไป
เมื่อกี้นี้ท่านสขอำนวยให้เงินมา หนึ่งพัน บาทใครอยากได้เงิน หนึ่งพัน บาทเข้าแถวเลยครับ
ผมครับ พอละ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยพันเดียวพอละพันเดียว ไอ้พันเดียวพอ
ทั้งหมดแถวตรง วันนี้เราก็มีวีซี
ไม่ต้องไม่ต้องอ๋อเอ้ยขายได้นะแผ่นละห้าสิบ
เอาละ อ่ะใครอยากได้เงิน หนึ่งพัน บาทบ้าง
อยากได้ครับ ครับผม
อยากได้ไหมครับ
อยากได้ครับ
พูดดังๆครับอยากได้เงิน หนึ่งพัน ไหมครับ
อยากได้ครับ
อยากได้ต้องเล่นเกมสนุกสนุกอยากเล่นไหมครับ
อยากได้ครับ
ฮะ ให้มันยืนตรงนี้ถูกแล้ว
มึงอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้มันอยู่ท้ายอ่ะ
อะไรนะ
อยู่ท้ายป่ะ
อ่ะแล้วแต่ไปอยู่ข้างหลังดิ
อยู่
อยู่ข้างหลังก็ดีแล้วไป
เออมึงอะไรนักหนา
เออมันก็เถิบไปใกล้เออเล่นเกมสนุกสนุกเงิน หนึ่งพัน บาทจะให้ง่ายๆ
อ๋อตัวหนึ่งไม่ได้ใช่ไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้มารับมารับไม่เป็น
ได้ ตัวหนึ่งก็ต้องกู
คุณ ตกลงมึงลงตัวยังเนี่ย
ลงตัวแล้ว
ใช่
ชัวร์เปล่า
ข้างหลังจำตัวหนึ่งนะเดี๋ยวกูได้ตัวสอง
ไอ้เหี้ย
อ่ะว่าไง
เอาคำไปฝึกท่องเนี่ยเล่นเกมสนุกสนุกแค่นั้นเอง
มีคำด้วยเหรอ
มี
อ้าวว่ามา
คุณเอาคำนี้ไปฝึกท่อง
คำไหนครับ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาบ้านอยู่ฝั่งนู้นโดดมาฝั่งนี้โดดไปโดดมาหล่นน้ำจ๋อม
ว้าไอ้สัน
ทำไมอ่ะ
ปกติกูยืนตัวสามนะ
เร็ว
ตัวนั้น
หนึ่งพันบาทคือเงินรางวัลของคุณ
แล้วค่าตัวล่ะ
เดี๋ยวโอนให้
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหรือน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียวหิหวีไปหิหวีมาบ้านอยู่ฝั่งนู้นโดดมาฝั่งนี้ ตกน้ำจอม
โดดไปโดดมา
โดดไปโดดมาตกน้ำจอม
โดดไป ไปยืนซ้อมตรงนี้มีเกมการแข่งขัน ไอ้เฮฟ ครับมึงเอาคำนี้ไป
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียว
คำว่าอะไรอะ
มันยังไม่มี ยังไม่ได้คำเลย ซ้อมในใจซ้อมในใจ
เอาเหรอ
เออ
ไม่เอาหรอกกูเบื่อว่ะ
เอาคำนี้ไป
คำไหนอะ
ซ้อมในใจ
อะไร เออครับผม
ไม่ต้องใช้ไมค์เอาไมค์ออกมาซ้อมในใจเข้าใจไหม
ไม่ต้องส่งนะช้างกูไม่เล่นได้ไหม
เฮียส่งขนาดนี้ไม่เอา
ไม่เงินน้อยอ่ะ
เอาคำนี้ไป
คำไหนอะ
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นไปเลยหินเลียขึ้นเลียลงเลียขึ้นเลียลงลิ้นติดหินดึงดังบัว
ขออีกรอบดิ
อะไรนะ
ขออีกรอบดิ
ตกลงเด็กใครเด็กใครเคลียร์เรียบร้อยเลยสัตว์ เดี๋ยวมันมาไม่รู้ใครเป็นใครน้ำหยดลงหินแลบลิ้นไปเลยหินเลียขึ้นเลียลงเลียขึ้นเลียลงลิ้นติดหินดึงดังบัว
น้ำหยดลงหินเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ย อย่ามั่วอย่ามั่วชัดๆ
น้ำหยดลงหิน ติดหิน
แลบลิ้น มึงไม่แลบไปติดผมไอ้เหี้ย
เฮ้ย โกรธเลยไหมวะเนี่ย
ไม่โกรธกูแค้นไอ้เหี้ย น้ำหยดลง
มึงกระซิบอะไรวะเล่นตลกกระซิบทำไมวะ
เอ้า
น้ำหยดลงหิน เลียหิน
แลบลิ้น
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน
เฮ้ยกูว่ามึงไปขายยาบ้าอย่างเก่าดีกว่า
เยาวชนเยอะแยะ
ไม่มันเล่นตลกไม่เกิดอ่ะ
เออเกิดนะคนเราต้องให้โอกาสคน
เออ
คนเสพคือผู้ป่วย
ใช่
ไอ้เหี้ยบำบัดอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้ยังป่วยทุกวันเลย
เอ้าเร็ว
ขอเที่ยวดิ
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลยหินเลียขึ้นเลียลงเลียขึ้นเลียลงลิ้นติดหินดึงนางบัว
บัว
เฮีย
น้ำหยดลงหินเลียหินแลบลิ้นเลียหิน เลียขึ้นเลียลง เลียติดหินดังบัว
สัตว์ใหญ่ไปยืนซ้อมไม่มีเกมการแข่งขัน
นี่จะเห็นหนึ่งดังบัว
ยัง มึงเอาคำนี้ไป
คำว่าอะไรครับ
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลำอาหลำเฮียธนูถวยคงควรคอย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะ
มันบ่นกับกู
ว่า
ไม่เอามุกเดิมวะ
ไอ้เหี้ย ฉีกเล่นยังจะบ้าเปล่า
ขอใหม่อีกรอบครับ
นี่มันจะเหมือนเดิมไหมเนี่ยไอเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลำอาหลำเฮียธนูถวยคงควรคอย
ถ้าเลียผิดไม่ว่ากันนะ
ไอ้เหี้ย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลำอาหลำเฮีย ธนูถวยคงควรคอย
ดีมากไปซ้อมแล้วมีเกมการแข่งขัน ง่ายๆเพราะเราคนลิ้นไก่สั้น
อะไร
เอาคำง่ายๆไป
อะไร
อย่าไปรู้พ่อ ถามอะไรอะไรดูถามกู
ก็มันถูกต้องแล้วไงมึงเป็นตัวปูมันต้องถามว่าอะไรไง
อ๋อเขาถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้วมันต้องบอกมันไปเลย
ขอโทษโทษ คุณเอาคำนี้ไปก็แล้วกัน ไม่ถามเรา ถามกูสิว่าอะไร
เออ
ถามกูคุณเอาคำนี้ไป
อะไร
อย่าไปตีมันมากแม่มันห่วง ชิบหายอายุจะห้าสิบแล้วแม่ยังห่วง
เอาคำง่ายๆไปได้เดี๋ยวแบ่งคนละห้าร้อยโอเคป่ะ
เฮ้ยค่าน้ำมันกูด้วยนะ แม่กูเติมน้ำมันมาห้าร้อย
โอเค
จบไหม
คำนี้ไปง่ายๆเดี๋ยวแดกเงิน เอาคำนี้ไปใครพูดที่อะไรเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ยแล้ว
สองร้อยกูไปเล่นบางพีดีกว่า
อะไร เอาคำนี้ไป
เดี๋ยวกูไปทะเลาะกับเจ้าภาพแล้วก็ไม่เล่น
เฮ้ย
เอาคำง่ายๆคำง่ายๆจับหมูไปยืนข้างหมีจับหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูแล้วสูสีหูหมีหูหมู
กันไป อะไรรอบเด้
มึงมีปัญหาทางระบบประสาทเปล่า ไอ้เฮียลำพังจะพูดก็พูดไม่รู้เรื่องให้แม่งพูดซะยาวเลยเฮ้ย
เงิน หนึ่งพัน บาทนี่มึงเห็น Thailand Got Talent นี่เขาคัดกันเป็นหมื่นๆคนนะเว้ย
เออก็ใช่
จะมาได้กันง่ายๆได้ไงล่ะ
แล้วมันจะได้เหรอ
ความสามารถก็ล้นเหลือ
ให้ก็ดีเหมือนกันพูดแล้วเรื่องของ
สามสิบยังแจ๋วสักท่อนก่อน
เอามาทำไม
พอแล้ว
พอแล้ว จับหมูไปยืนข้างหมีจับหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูแล้วสูสีหูหมีหูหมู แม่งใครให้อ่างเล่นก่อนไว้สัตว์เอ้ย เอาท่องสิ เอาเมื่อกี้เอาหมูไง
อาบุได้รู้รู้อาบุได้รู้รู้กันรู้ได้รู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 ้นี้อาบุรู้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 
โอ้โหสุดยอด
มึงฟังมารู้เรื่องเหรอ
ช่างแม่งเลยถือว่าผ่านไปก่อน เข้าแถวเข้าสู่เกมการแข่งขันในรอบแรกครับ พรุ่งนี้สามโมงดีกว่า การรถติดด้วยอะไรด้วยไปต่างจังหวัดต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดใช่ไหม
ครับผม
อย่าไปทะเลาะกับเจ้าภาพนะมึงอ่ะ ก็ไม่ได้เล่นกัน
ไปกับวินัยลูกการสบาย
โอ้โห เออยังดีได้เล่น
อ้าวไม่จ่อที่ปากใครท่องคำของตัวเองไม่ผิดไม่เพี้ยนเดี๋ยวรับเลย หนึ่งพัน บาทครับเริ่มครับ
กล้วยตานีไปวีเหี่ยวน้ำเลยเชี่ยวไปวีหักเหลือวีเดียวพี่ไปไปพี่วีมาบ้านอยู่ฝั่งนู้นโดดมาฝั่งนี้ ไอ้ตรงเนี้ยกูจำไม่ได้จริงนะ
หล่นน้ำจ่อ
หล่นน้ำจ่อมแล้วอะไร
เอาใหม่
กล้วยตานีไปวีเหี่ยวน้ำเลยเชี่ยวไปวีหักเหลือวีเดียวพี่วีไปพี่วีมาบ้านอยู่ฝั่งนู้นโดดมาฝั่งนี้โดดน้ำจ่อม แค่นี้กูก็ได้แล้ว
แต่ว่ากฎกติการอบนี้ครับต้องท่องให้เร็วท่องให้ไวถ้าท่องได้ได้ หนึ่งพัน บาท ถ้าท่านใดที่กลับบ้านก่อนพรุ่งนี้จะไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง มึงดูรายการไตรภพป่ะวะ
เริ่ม
อ่าก็กล้วยตานีไปเหี่ยวน้ำเลยเชี่ยวไปวิหารเหลือวีเดียวให้อยู่ไปไปพี่วีมาบ้านอยู่ฝั่งนี้โดดมาฝั่งนี้โดดตกน้ำจอม
ถือว่าคุณเป็นคนแรกคุณยังช้าอยู่นะครับคนต่อไปเขาเร็วกว่านี้คุณตกรอบเลยครับต้องเร็วกว่านี้แล้วไวกว่านี้ครับ
ช้าเหรอ ก็ได้ไปวิหารน้ำเลยเชี่ยวไปบ้านอยู่นู้นเรื่องจ่อม
ต้องไวกว่านี้ครับไวกว่านี้ครับไวกว่านี้
ก็จะได้ไปวีน้ำเรื่องเรื่องเรื่องจ่อม
ถือว่ายังช้าครับคนต่อไปไวกว่านี้ครับ โบ๊ะ เนื้อไม่มีเลยเฮีย เนื้อมาก่อนไอ้โบ๊ะโบ๊ะนิดนึงเนื้อโบ๊ะทีหลัง
ได้แต่ต้องเสียงดังกว่านี้
เออน้ำหยดมาก่อนเอาใหม่ได้ดูเขานี่เอาใหม่
มันก็ จ่อม
อย่างนี้เอาเริ่ม
โป๊ะ มีใครกระซิบมึงเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะ
เริ่ม
ไอ้นี่นะเราเราคงคอย
มึงสามคนกูไม่รู้นะแพ้เขากูไม่รู้นะมึงดูความไวของเขานี่
เฮ้ย
กูบอกแล้วนะกูบอกแล้วมึงช้ากันเองนะมึงดูความไวเขานี่ความไว
โคตร โคตรได้เปรียบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็คนสภาพที่พูด
ไม่เหี้ย
ไอ้สั้นก็เล่นได้
จริงเหรอ
เออ
จังหวะมันๆเลยดีกว่า
ยังไง
ใส่จังหวะเข้าไป
อืม
สามช่าครับรอบนี้เป็นรอบตัดสินเลยสามช่ามันๆเข้าไป
ครับผม
ร้องด้วยเต้นด้วยไม่ผิดไม่เพี้ยนรับ หนึ่งพัน จากสอหอมหน่วยครับเริ่มครับ อ้าวมันๆแล้วแต่
เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความ รักฉันเคยมีมั่นคง จะร่างไกลไม่หวนกลับคืนมา ต้องเอาไป
เอ อ
อะไรวะ
อะไร
อะไรเนี่ยเฮ้ย
วันนี้พกมาไงอ่ะ
ก็เนี่ยไอ้เป็ดมันเล่นกีตาร์ขนาดนี้
ไม่เกี่ยว คำของมึงเมื่อกี้คำอะไร
อ๋อร้องไอ้คำนี้ใส่ดนตรี
เออ
โหแล้ว
แต่เต้นไปด้วย
แล้วมึงไม่เต้นอ่ะ มึงตื่นเต้นหน่อยดิพวกกูจะ
อ่ะเริ่ม เฮ้ยเฮ้ย
กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยว น้ำไหลเชี่ยว ปลายหวีหัก เหลือหวีเดียว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา บ้านอยู่ฝั่งนู้นโดนมาฝั่งนี้ ตกน้ำจ๋อมดีมาก
น้ำหยดลงหิน แลบลิ้น เต้นด้วย น้ำหยดลงหินหินมันยังอ่อน น้ำหยดลงหิน น้ำ น้ำหยดลงหินแลบเลียหิน เลียหินลีหีดังโป๊ะ เอ้า
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮียธนูด้วยคงควรคอย ผ่าน
อามือว่าจะได้ดีอาเมสุจ้ามืออามือก็สุจ้าพี่พี่ไอ้พี่ยังพู อาพี่อามือก็สุจ้ามืออามือก็สุจ้าพี่อามือก็สุจ้ามืออามือก็สุจ้าพี่ก็เออ อาเยอาลูอามือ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 
เดี๋ยวก็ไปลมแดกตายหาย
ใครอ่ะ
โอ๊ย ตายแล้วนี่
ทำไมพี่บอย
อีเทิง
เฮ้ยชื่ออะไรนะ
อีเทิงชื่อชื่อเล่นอีเทิง
แล้วชื่อจริง
บันเทิงบันเทิง ตายแล้วนี่เธอนักดนตรีทั้งหลาย
ทำไม
อยากระเบิดถังขี้หรือเปล่า
อะอะไรนะ
ระเบิดถังขี้
ดูเจ๊เขายืนดิ
ทำไมเหรอคะ
หำชี้หน้ามึงเปี้ยเลย
นี่ มาว่าเพื่อนสาวฉันเดี๋ยวตกใจหายเลยเขาผ่าแล้วนะเธอ
ผ่าแล้วเหรอ
ผ่าแล้วค่ะ
ให้หมอผ่าให้เหรอ
ให้ฟ้าผ่า
อะไรอะไรนะคุณน้อง ว้าว ดูสิช่างพูดเขาบอกว่าพวกเราอ่ะหน้าอย่างเงี้ยเช่าฤาษีเน่าๆไปก่อน
โอ้ยตายแล้ว อุ้ย
ปากคอล้อลาย
นึกว่ากระเทย
จริงๆแล้วคือ
กระโถน
ว้าย วันที่คนกันเองทั้งนั้นคนกันเองทั้งนั้น
มันคงเคืองเราจริงอะเนาะ
อะไรนะ
มันคงเคืองเราจริงๆอ๋อ
เขาคนสนุกสนาน เขาก็ขายขนมหวานอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยหลังจากพวกเราก็มีทีมงานตลกที่ว่าเป็นเอ่ออัจฉริยะบุคคลของวงการตลกอีกหนึ่งท่าน
ใครวะ
เป็นตลกที่เอ่อ ในบรรดาเพื่อนๆในสมาคมตลกย่อมรู้ดีว่าตลกผู้นี้ไม่มีวันตาย
โอ
เป็นตลกที่ชอบหลอกเพื่อนกันเอง
้ โห
ไปงานไหนก็หลอกใช้เขา
พอแล้วพอแล้วเพราะว่าสมสมควรแก่ราคาแล้วนะ
เวลา
สมควรแก่เวลาแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยกับท่านสขผู้มีน้ำใจนะฮะ
ครับผม
ฮะ
ท่านสขอำนวยแล้วกัน
ครับผม
นะอีกสักครู่ยังมีตลกปิดท้ายอีกหนึ่งคณะ
คณะอะไรฮะ
นะคณะของน้อยของถม
น้องเป็นน้องชายแท้ๆของหนูเชิญยิ้ม
นะ เป็นตอนไหนวะ
ตอนที่ไปขอพี่หนูตอนที่พี่หนูหลับอยู่
โอเควันนี้คำหนึ่งคำใดอาจจะไม่สุภาพกับอภัยด้วย
ครับผม
อ่า
ทีมงานพวกเราจริงๆแล้วยังมีอีกสามชีวิต
ครับผม
อืม
แต่วันนี้ติดงานจริงๆอีกตัวหนึ่งอยู่ไกล
ครับ
อีกตัวหนึ่งป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ไม่
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็
หรอกไม่
ไปหาแม่ไปกราบแม่แล้วก็
ครับ
จริงๆไม่ใช่
เมาแล้วก็เมาหลับไป
มึง มึงอย่าพูดอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่
อะไรอ่ะ
กูโทรเช็คหมดแล้วทั้งหมดสามตัว
ทำไมอ่ะ
งานใครนะ น้อยคงเตยกูไม่ไป มันบอกอย่างนี้แต่พวกเรามาไงพวกเรามา
พอแล้วไอ้เหี้ยวันนี้คำหนึ่งคำใดอาจจะไม่สุภาพกราบลาภัย
พวกเรามา
ครับ
ฝากชื่อไว้ด้วยกันครับ
ครับผม
สขอมหน่วยครับสวัสดีครับ